สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นพระปิดตาครับนะครับปิดตาหลังแบบ จะมีหลังเรียบหลังแบบ ถ้าอย่างนี้จะเป็นหลังแบบ นะครับ หลังเรียบก็จะเรียบไปเลยนะครับ พิมพ์ทรงอย่างนี้ก็ต้องตีลงทางหลวงพ่อแก้วละฮะหลวงพ่อแก้วเครือวัลย์ครับชลบุรีครับ ก็ต้องตีลงทางนั้น นะครับ ทางสายพ่อแก้ว เก่าอยู่นะฮะ นะครับ เก่าอยู่ นะครับรักเก่าอยู่ เป็นเนื้อผงคุกรักจุ่มรัก นะครับ เป็นเนื้อผงคุกรักจุ่มรักครับ พ่อแก้วฮะ พระได้สวย นะครับในบรรดาพระปิดตาเนี่ยพระหลวงพ่อแก้วเนี่ยถือเป็นพระที่ ได้รับความนิยม อยู่ในอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ นะครับ พิมพ์ทรงเขาก็จะประมาณนี้ครับ พิมพ์ทรงก็จะประมาณนี้ นะครับพ่อแก้วเครือวัลย์ฮะ นะครับพ่อแก้วเครือวัลย์ รักสวยรักเก่าดี นะครับรักสวยรักเก่าดีดูแล้วมันนะครับ ดูแล้วมันแล้วสนุก นะครับ คือในการเล่นพระเนี่ยยิ่งเล่นพระเก่าเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราดูได้ก็คือดูธรรมชาตินี่แหละ นะครับ ดูธรรมชาติความเก่า นะครับ ดูพิมพ์พระนี่แหละฮะ นะครับ ดูพิมพ์พระเนื้อพระนี่แหละ นะครับ บางครั้งก็ เขาเรียกว่าไง บางทีถ้าเรา ไม่กล้าที่จะหาเล่นเองแล้วก็ ไปหาเช่ากับเซียนใหญ่ นะครับ หาเช่ากับมือใหญ่ๆแต่ถ้าเช่ากับมือใหญ่ๆก็อาจจะราคาสูงหน่อยประมาณนั้น ถ้าสู้ได้ก็ไม่ใช่ปัญหา นะครับ แต่ถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็มาหาดู พระที่มีหลุดบ้างอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับ มีไม่ใช่ไม่มีก็มีฮะอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ความสามารถในการดูพระด้วยแหละ เนาะองค์นี้เก่านะครับองค์นี้เก่าอยู่นะพระสวยอยู่นะเนี่ยพระไม่ได้ขี้เหร่ นะครับพระสวยอยู่ องค์นี้ไปปิดตาหลวงพ่อแก้ว นะครับ เป็นเนื้อผงคุกรักจุ่มรักนะครับหลวงพ่อแก้วเครือวัลย์จังหวัดชลบุรี ปิดตานะครับ เด่นทางไหนครับเมตตามหานิยมโชคลาภ นะครับ เนาะเมตตามหานิยมโชคลาภความร่ำรวยนะครับหลวงพ่อแก้วเครือวัลย์ครับ หลังแบบ นะครับปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วเครือวัลย์จังหวัดชลบุรีคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะฮะผมต้องขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ